สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับกับผมอภินันท์ ดำสีใหม่จากช่อง krunan channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคยนะครับ โดยการนำเอาหนังสือ Access 1 นะครับ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ วันนี้คุณครูรีบทำเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามีนักเรียนคนหนึ่งนะครับ เขียนคอมเมนต์ขอเข้ามา ว่าให้คุณครูช่วยทำ Access 1 หน้า 11 ให้หน่อยบังเอิญคุณครูทำลงไปในช่องได้ถึงหน้า 10 พอดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็โชคดีนะลูกนะ คนที่ขอเข้ามาคุณครูก็รีบทำให้เลยเป็นกรณีพิเศษเฉพาะหน้า 11 นะครับ โอเคเข้าในเนื้อหากันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่นะครับหน้าตาของหนังสือหน้า 11 ของ Access 1 นะครับ หัวข้อแรกในความจริงเป็นหัวข้อที่ 4 นะครับ แต่เขาบอกว่าหัวข้อที่ 4 นี้นะครับนะให้ read the box ให้อ่านข้อความนะครับในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็ให้ find example ให้หาตัวอย่าง of the verb to be ของคำของ verb to be in the dialogues on page 10 ในบทสนทนาของหน้าที่ 10 นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยต้องไปเอาบทสนทนาในหน้าที่ 10 นี่คือบทสนทนาในหน้าที่ 10 นะครับนะครับ ในหน้าที่ 10 นี้มีบทสนทนาอยู่คอลัมน์นี้คอลัมน์เดียว นั่นก็คือเนี่ยนะครับรีลิกสนทนาคู่กับเดวิดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูไม่แปลซ้ำแล้วนะครับ เพราะว่าได้แปลไว้ในหน้าที่ 10 แล้วนะครับ เป็นนั้นว่าเขาบอกว่าให้ขีดเส้นใต้หรือให้หา verb to be เพราะฉะนั้นนี่คุณครูขีดให้แล้วนะครับ verb to be verb to be มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะขีด verb to be นะครับนะมีทั้งหมด 7 ตัวเท่านั้นนะครับ ในหลักภาษาอังกฤษ นั่นก็คือ is am are was were be been นะครับ นี่นะครับมี 7 ตัวคือ is am are ซึ่งเป็นปัจจุบันนะครับ was were เป็นอดีตนะครับ แล้วก็ be been นะครับ ทั้งหมด 7 ตัว เพราะฉะนั้น 7 ตัวนี้อยู่ตรงไหนเราก็ขีดเลยครับในบทสนทนา นั่นก็คือ where is นะครับ มี is it is นะครับ ตัวนี้คือย่อจาก it is แล้วก็ are you นะครับ ก็คือ are yes I am ก็ am นะครับ my name is นะครับ นี่ก็ขีดคำว่า is my name is David ก็ขีดคำว่า is แล้วก็ that is a strange name ก็ขีดคำว่า is นะครับ นี่ it is นะครับ ก็ขีดคำว่า is how old are you ก็ขีดคำว่า are นะครับ I am 12 ก็ขีดคำว่า am am 12 ก็ขีดคำว่า am อีก แล้วก็ are you ก็ขีดคำว่า are yes I am ก็ขีดคำว่า am คำว่าขีดในที่นี้คือนักเรียนแล้วแต่คุณครูประจำวิชานะครับ คุณครูประจำวิชาบอกให้นักเรียน ลอกบทสนทนามา หรือให้เขียนเฉพาะ verb to be ก็แล้วแต่นะครับนะอันนี้คุณครู อภินันท์ก็ไม่มั่นใจนะครับนะว่าคุณครูที่สอนให้ทำอย่างไร นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของอาจารย์ที่สอนที่ในโรงเรียนของลูกๆนะครับ โอเค นี่คือ verb to be นะครับ ตามคำสั่งนี้ก็บอกว่านะครับนะ ให้นักเรียนนะยกตัวอย่าง verb to be ในบทสนทนาของหน้า 10 ก็แล้วแต่นักเรียนอาจจะยกตัวอย่างมาไม่เยอะก็ได้นะครับ แต่คุณครูบอกให้หมดแล้ว ทีนี้มาดู verb to be กันนะครับ มาเรียนเรื่อง verb to be verb to be นั้นในภาษาอังกฤษมี 7 ตัวนะครับ คือ is am are ซึ่งเป็นปัจจุบัน was were ซึ่งเป็นอดีตนะครับ is กับ am นะครับ เปลี่ยนเป็นอดีต เปลี่ยนเป็น was are เปลี่ยนเป็นอดีต เปลี่ยนเป็น were นะครับ be ในที่นี้ก็คือส่วนมากมักจะใช้ตาม modal verb นะครับ เช่น will อย่างนี้นะครับ will be นะครับ should be could be นะครับ may be เพราะฉะนั้น be ในที่นี้ก็คือแทน verb to be ทั้งหมดเลยนะครับนะหรือไม่ก็ใช้ในประโยคคำสั่งนะครับ เช่น be careful please โปรดระมัดระวังเป็นต้น อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วน been นะครับจะใช้ในโครงสร้างของperfect tense นะครับ perfect tense ก็คือ verb to be ที่เป็นช่อง 3 นะครับนะ เช่น I have been นะครับ ฉันอาศัยอยู่หรือว่าฉันเคยไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค มาดูประโยค affirmative กัน affirmative แปลว่าประโยคบอกเล่านะครับ negative แปลว่าประโยคปฏิเสธ I am in room D นะครับ ประโยคบอกเล่าฉันอาศัย หรือว่าฉันเรียนอยู่ในห้อง D am not in room A นะครับ ฉันไม่ได้เรียนอยู่ในห้อง A เอา not มาใส่หลัง verb to be นะครับ You are in room D คุณอยู่ในห้อง D You aren't คุณไม่ได้อยู่ในห้อง A He is in room D เขาอยู่ในห้อง D เขาไม่ได้อยู่ในห้อง A She is in room D หล่อนอาศัยอยู่ในห้อง D She isn't หล่อนไม่ได้อาศัยอยู่ในห้อง A ไม่ได้เรียนอยู่ในห้อง A นะครับ It is มันอยู่ในห้อง D It isn't มันไม่ได้อยู่ในห้อง A มันในที่นี้คือเป็นสิ่งของเป็นสัตว์เป็นอะไรนะครับนะไม่ใช่คนนะครับ We are in room D พวกเราอยู่ในห้อง D We aren't in room A พวกเราไม่ได้อยู่ในห้อง A You are in room D พวกคุณอยู่ในห้อง D You aren't คุณไม่ได้อยู่ในห้อง A They're in room D พวกเขาอยู่ในห้อง D They aren't พวกเขาไม่ได้อยู่ในห้อง A ถ้าเป็นประโยค interrogative นะครับ คือประโยคคำถาม แล้วก็คำตอบแบบสั้นนะครับ short answer คำถามนะครับก็ต้องเอา verb to be ขึ้นหน้านะครับ I ก็ต้องคู่กับ am นะครับ Am I in room E นะครับ ถามตัวเองว่าฉันอยู่ในห้อง E ใช่ไหม ก็ตอบ yes I am หรือ no I am not am not นี่ไม่มีตัวย่อนะครับนะต้องเขียนเต็มเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นจะมีตัวย่อ เช่น you ก็ใช้ are นะครับ are you in room E แต่เวลาพูดต้องพูดเป็นเสียงสูงนะ Are you in room E? คุณอยู่ในห้อง E ใช่ไหม Yes, you are แต่ความจริงแล้ว are you นึกต้องตอบ yes I am นะครับ แต่นี่เป็นตัวอย่างในการสอนนะครับนะ ความจริงแล้วถ้าถาม are you ต้องตอบ I am นะครับ หรือตอบ we are นะครับนะ ในกรณีที่เขาถามเราหลาย ๆ คน เราอยู่กันหลายคนเราตอบว่า yes we are ได้ No you aren't นะครับ หรือว่า no you are not นะครับนะใช้ได้ทั้งสองอย่าง แต่ I am not นี่จะใช้เป็นตัวย่อไม่ได้นะครับนะ you เนี่ยนักเรียนสามารถที่เขียนเป็นno you are not ก็ได้นะครับ No you are not นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ Is he is she นะครับ ก็ต้องตอบ yes she is yes he is หรือ no he isn't นะครับ Is she ก็ตอบ yes she is หรือ no she isn't. Is it นะครับ ก็ตอบ yes it is หรือ no it isn't. Are we นะครับ ตอบ yes we are หรือ no we aren't. Are you นะครับ ตอบ yes you are หรือ yes I am นะครับนะ ความจริงแล้วต้องตอบ yes I am นะครับ แต่ไม่เป็นไรนี่ตามหนังสือตำราที่เขาเขียนมาให้นะครับ เวลาถามจริงๆ เราต้องตอบ yes I am หรือ yes we are นะครับ No you aren't. Are they นะครับ ตอบ yes they are หรือ no they aren't โอเคนะครับ เน้นตรงนี้นะครับ ให้นักเรียนจำภาษาอังกฤษนะครับนะว่าประโยคบอกเล่าเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า affirmative และหัดเขียนให้ถูกนะครับ ประโยคปฏิเสธภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า negative sentence นะครับ affirmative sentence หรือ interrogative นะครับ ประโยคคำถามนะครับผมเอาไปต่อในส่วนของข้อ B นะครับ ข้อ B ก็บอกว่า complete the sentences ให้ทำประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์ด้วยการเติมนะครับ ตัวย่อนะ am ก็ย่ออย่างนี้ is ก็ย่ออย่างนี้ are ก็ย่ออย่างนี้ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ใส่ตัวย่อให้เลย ไม่ใส่ตัวเต็มนะซูซานเป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้ is Susan is new to school แปลว่าซูซานเป็นนักเรียนใหม่ในโรงเรียน I นะครับคู่กับ am อย่างเดียวนะครับ ตัวย่อเขียนอย่างนี้นะครับ I am 13 years old ฉันอายุ 13 ปี They นะครับคู่กับ are ตัวย่ออย่างนี้นะครับนะลายมือคุณครูอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับ เพราะจะเขียนเป็นอักษรพิมพ์เขียนยากนะครับนะ มีตัวย่ออย่างนี้เพราะมันจะไม่ตรงนะครับ ไม่ใช่ยากยังไง คือมันจะไม่ตรงบรรทัดนะครับ They are in room E นะครับ พวกเขาอยู่ในห้อง E He นะครับเป็นเอกพจน์ก็ he is my best friend นะครับ แต่ว่าเวลาอ่าน he is นะครับ เพราะตัวย่อ you นะครับ you are ก็คือ you in year 7 in year 7นี่ไม่ได้แปลว่าอายุ 7 ขวบนะครับ แล้วก็ y เขียนตัวใหญ่ด้วยนะครับ year 7 หมายถึงระดับการเรียนนะครับนะระดับการเรียนชั้นปีที่ 7 คุณอยู่ในระดับชั้นปีที่ 7 นะครับนักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับนะ ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่ในอายุ 7 ปีไม่ใช่นะครับนะ โอเค คุณครูไปเร็วเลยครับผม มาข้อที่ 5 เขาบอกว่า rewrite rewrite แปลว่าให้เขียนสมัยนะครับนะ ก็คือประโยค1ถึง5เนี่ยนะครับในข้อก่อนหน้านี้นะครับนะข้อ 4 นะครับ ในข้อ 4 ใหญ่นะนี่พอมาข้อ 5 ใหญ่ บอกว่าให้เขียนประโยคเสียใหม่ประโยค1ถึง5นี้นะครับนะเนี่ยประโยค1ถึง5เขียนให้เป็นประโยค negative form form แปลรูปแบบนะครับ เขียนให้เป็นประโยคปฏิเสธนี่คือคำแปลที่คุณครูแปลให้นะครับ เขาก็เลยทำข้อหนึ่งมาให้ซูซานนะครับเป็น isn't new to the school คุณครูไม่แปลแล้วนะครับ เพราะแปลไว้ให้แล้วเมื่อกี้นะครับนะ ก็แปลว่าซูซานไม่ได้เป็นนักเรียนใหม่นะครับในโรงเรียนนะทีนี้พอมาข้อ 2 นะครับนะฉันอายุ 13 ปีก็เขียนสมัยเป็นฉันไม่ใช่ฉันไม่อายุไม่ใช่ 12 ปีนะครับ ก็ I am not ใส่ not เข้าไป หรือนักเรียนจะเขียนเป็นตัวย่อ I am ก็ได้นะครับนะจะเขียนเป็นตัวย่อว่าI am อย่างนี้ก็ได้นะครับ I am not นะครับ แล้วก็ 13 year old นะครับ 13 year old นี่ถ้าใส่ขีดนี่ y ต้องตัด s ออกนะครับนะ y ไม่ต้องเติม s นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งออกข้อสอบ O-NET บ่อยเลยนะครับนะ ถ้าใส่ขีดอย่างนี้ให้ตัด s ออกนะครับ I am not 13 years old นะครับ ฉันไม่ใช่อายุ 13 ขวบนะครับ ก็ได้ ข้อที่ 2 นะครับ They aren't in room E นะครับ ก็ are ก็เป็น aren't หรือ are not ก็ได้นะครับนะ นักเรียนจะใช้ are not ก็ได้ He นะครับ ก็เป็น he isn't นะครับ เป็นประโยคปฏิเสธ my best friend นะครับ เขาไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน หรือไม่ใช่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน You are ก็เป็น you aren't นะครับ คุณไม่ได้เรียนอยู่ในระดับ 7 นะครับ อย่าลืมตัว y ตัวใหญ่นะ เพราะเป็นระดับชั้น โอเคจบนะครับสำหรับข้อที่ 5 ไปข้อที่ 6 ต่อ ข้อที่ 6 นะครับคำสั่งบอกว่าให้ complete the question ให้ทำคำถามเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับ question แปลว่าคำถาม complete แปลว่าทำให้สมบูรณ์ then และแล้วหลังจากนั้นให้ write the answer ให้ write answers นะครับ ก็คือให้ตอบด้วย เพราะฉะนั้นก็คือการเติม verb to be นั่นเองนะครับ ก็คือให้ทำให้ใหญ่สุดนะครับ they นะครับเป็นพหูพจน์ก็ต้องคู่กับ are และ are ก็ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ เพราะเป็นคำถามขึ้นหน้าประโยค Are they in grade 5 in grade 5 นะครับ ก็หมายถึงว่าพวกเขาเรียนอยู่ในระดับที่ 5 ใช่หรือไม่ ก็ต้องตอบ yes they are นะครับ นี่คำแปล You นะครับคู่กับ are อย่างเดียวนะ Are you 11 years old คุณอายุ 11 ใช่ไหม ก็ตอบ no ถามว่า are you ตอบ no I am not นะจะตอบว่า no you are not นะครับ ในที่นี้คุณครูคิดถาม are you ต้องตอบ I am นะครับนะ ข้อที่ 3 นะครับ it เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้ is แล้วก็ตัว I นะครับ นี่ตัว I นะ ไม่ใช่ตัว L นะลูกนะ ตัว I นะครับ ตัว I ตัวใหญ่นะครับ Is it a ruler? มันเป็นไม้บรรทัดใช่ไหม Yes, it is นะครับ ใช่นะครับ นี่คำแปลอยู่นี่นะ ข้อที่4นะครับ you and Mary นะครับ ก็ต้องใช้ are เหมือนกันนะครับ Are you and Mary ก็เป็นพหูพจน์นะ in the same class เขาถามว่า are you and Mary หมายถึงว่าถามว่าคุณและ Mary นะครับ อยู่เรียนอยู่ในห้องเดียวกันใช่ไหม เวลาตอบ no, no we นะครับนะ ไม่ใช่ no I am not นะ ต้อง no we are not คือทั้งฉันและ Mary นะครับ ก็แทนค่าด้วย we คือแปลพวกเรา พวกเราไม่ได้เรียนอยู่ในชั้นเดียวกันนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะ ตอบว่าไม่ ไม่พวกเราไม่ได้เรียนอยู่ในชั้นเดียวกัน นักเรียนจะแปลให้ยาวก็ได้นะครับ ข้อที่ 5 นะครับ he เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้ is นะครับ นี่ตัว I นะ ตัว I ใหญ่ Is he a teacher? เขาเป็นครูใช่ไหมก็ No, he isn't นะครับ เอา he ตรงนี้เป็นตัวเล็กนะครับนะแหมคุณครูก็ลืมดู เพราะว่าคอมพิวเตอร์นี่มันจะขึ้นให้เป็นตัวใหญ่อัตโนมัตินะครับ เวลาเราพิมพ์ประโยคเนี่ย No he isn't นะครับ ตัวเล็ก โอเค คุณครูไปไวเลยนะลูกนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูหลาย ๆ รอบนะครับ ไปข้อที่ 7 ต่อ ข้อที่ 7 นะครับคำสั่งบอกว่า ask and answer ก็คือให้ถามและตอบ As in the example ก็คือ as in example หมายความว่าให้เหมือนกับตัวอย่างนะครับ นี่คำแปลนะให้ถามและตอบเหมือนกับตัวอย่าง เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี่คือตัวอย่างนะครับ A กับ B A ถามว่า is Wendy 12 นะครับ นี่นะครับนะให้ถามคือตรงนี้เอาไปตั้งเป็นคำถามนะครับ ส่วนคำตอบให้ดูจากรูปภาพนะครับนะคือ Wendy Wendy นี่นะครับ Wendy อายุ 11 10 วงเล็บ 11 นี่คืออายุนะครับนะ เพราะฉะนั้น B ก็เลยตอบว่า no she isn't ไม่หล่อนไม่ใช่อายุ 12 ปี แต่หล่อนอายุ 11 ปีก็ she is 11 นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ นี่คำแปลนะคำแปล ตัวอย่างก็คือเวนดี้อายุ 12 ใช่ไหม ตอบว่าไม่หล่อนอายุ 11 ปี ทีนี้เรามาดูนะครับจิลอายุ 12 นะครับ นี่คือจิลเป็นผู้หญิงนะมาร์คนะครับ นี่มาร์คเป็นผู้ชายนะครับ อายุ 19 มารีนะครับ อายุ 17 จอห์นนะครับ ผู้ชายนะ อายุ 16 ซูนะครับ ผู้หญิงนะ and ริต้านี่ริต้านะครับ อายุ 17 เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาร์กก่อนนะ is Mark 14 เพราะว่านี่นะครับเขาบอกว่ามาร์กเนี่ยให้เราถามว่าอายุ 14 ใช่ไหมนะครับ เราก็เลยถามว่า is Mark 14 ตอบ no he isn't he is 19 เห็นไหมครับ Mark นี่อายุ 19 นะครับ เดี๋ยวคุณครูไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ ตาลายนะครับบอกเป็นว่าประโยคขอให้ถามว่าซูอายุ 16 ใช่ไหมนะครับ เป็นเครื่องหมาย question mark นะ ตอบว่าไม่ซูไม่ใช่อายุ 16 นะครับ นี่เราเห็นอยู่นะครับซู and ริต้าซูและริต้าเนี่ยนะครับ she is อายุ 17 Is Mary 20 นะครับ No she isn't she is นะครับ Mary Mary ก็ 17 นะครับ Is Rita 11 นะครับ Rita 11 ใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะครับ Rita อายุ 17 Is John 26 John 26 ใช่ไหม No he isn't นะครับ จอห์นเป็นผู้ชายนะ เขาอายุ 16 นะครับ ตามภาพนะ จิลอายุ 11 ใช่ไหม ไม่นะครับ หล่อนอายุ 12 โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะ ไปข้อที่ 8 นะครับ เขาบอกว่าให้ เขียนนะครับเป็นประโยคคำถาม นะครับ write the question ให้เขียนเป็นประโยคคำถาม ให้เขียนคำถามนะครับ ไม่ใช่เขียนเป็นประโยคคำถาม ให้เขียนคำถาม เพราะเขามีคำตอบมาให้แล้ว เช่นตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ ก็ถามว่า are you new to the school แปลว่าคุณเป็นคนใหม่นะครับ เป็นนักเรียนใหม่ ใช่หรือไม่ เขาตอบมาให้แล้วว่า no I am not ไม่ก็คือไม่ใช่นะครับ ฉันไม่ได้เป็นนักเรียนที่มาใหม่ เพราะฉะนั้นข้อ2นะครับเขามีคำตอบมาให้บอกว่าไม่ มันไม่ใช่เป็นยางลบ แต่ความจริงแล้วถ้าเกิดมีคำถามอยู่แล้วนะครับ นักเรียนก็ตอบแค่ว่า no it isn't ก็จบนะครับนะ แต่บังเอิญไม่มีคำถาม เขาก็เลยตอบมาให้ว่า no it isn't an eraser นักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับ มันก็เลยแปลว่าไม่ มันไม่ใช่ยางลบ เพราะฉะนั้นเราก็ถามว่านะครับ นี่ตัว I นะ ไม่ใช่ตัว L นะครับ ตัว I ใหญ่ Is it an eraser นะครับ มันเป็นยางลบใช่ไหมนะครับ ก็เลยตอบว่าไม่ ข้อนี้นะครับตอบว่าใช่ฉันอายุ 12 เพราะฉะนั้นคำถามก็มีคำถามเดียวคือ คุณอายุ 12 ใช่ไหม ก็คือ are you 12 นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ ตอบว่าไม่พวกเขา พวกมันนะครับไม่ใช่พวกของนะครับ พวกมันไม่ได้เป็นดินสอ ก็เหมือนกับข้อ1เหมือนกับข้อ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเขา เขียนมาให้ด้วยว่าไม่ใช่ดินสอ เพราะฉะนั้นเราก็ถามว่า are they pencil นะครับนะอย่าลืมเติม s นะ No นะครับ they aren't ความจริงก็จบแค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยคคำถามอยู่แล้ว แต่บังเอิญประโยคคำถามไม่มีนะครับ เขาก็เลยใส่ pencil มาให้เพื่อให้เราตั้งเป็น are they pencils นะครับ ข้อ 4 ข้อ5นะครับเขาตอบว่า yes we are yes we are นะครับเวลาถามไม่ได้ถามว่า are we นะ ถ้า are we นี่หมายถึงว่าถามพวกเราด้วยกันเองนะครับถาม are you นะครับนะ you ในที่นี่เป็นพหูพจน์นะครับหมายถึงว่ายืนอยู่หลายคนเพราะฉะนั้น you เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะลูกนะจำไว้เลยนะครับ ต้องถาม are you นะครับ are you in year 7 year 7 เมื่อกี้แปลมาแล้วนะครับก็คือระดับการเรียนที่7นะครับไม่ใช่ว่าอายุ7ปีนะ year ต้องตัว y ตัวใหญ่นะ คุณเรียนอยู่ในระดับชั้นปีที่7ใช่ไหมต่อไป yes we are พวกคุณนะครับอยู่ในที่นี่หมายถึงพวกคุณหลายคนบอก yes we are ใช่พวกเราเรียนอยู่ในระดับชั้นที่7นะครับ นะตรงนี้คุณหรือว่าจะแปลว่าพวกคุณก็ได้นะครับนะพวกคุณ นะจะได้รู้ว่าเป็นพหูพจน์นะครับ พวกคุณเรียนอยู่ระดับ7ใช่ไหมใช่พวกเราอยู่ระดับ7นะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะลูกนะไปต่อข้อที่9ข้อที่9นะครับ เขาบอกว่า I answer the question ก็คือให้ตอบคำถาม about เกี่ยวกับ yourself ตัวของนักเรียนเองนะครับนะ จงตอบคำถามเกี่ยวกับตัวของนักเรียนเองเพราะฉะนั้นคุณครูก็แปลให้แล้วก็ตอบให้นะครับข้อที่1นะครับ1 2 3 4นะครับคุณครูตั้งเป็น4ข้อก็แล้วกันนะ เขาไม่ใส่ข้อหัวข้อมาให้แต่คุณครูเรียงลำดับเป็น1 2 3 4นะ เอาเป็นว่าเวลานักเรียนทำนักเรียนให้ลอกคำถามไปด้วยนะครับนะแต่คุณครูไม่ลอกแล้วนะครับเพราะคำถามมีอยู่แล้ว What's your name ถามว่าคุณชื่ออะไร แต่เวลานักเรียนเขียนส่งอาจารย์ประจำวิชาอย่าไปเขียนคำแปลนะครับคำแปลนี่คือคุณครูพี่นันสอนให้นะครับนะเผื่อบางคนแปลไม่ออกนะครับ What's your name คุณชื่ออะไร What's your name ตัวทีครับไม่ใช่ What your name อย่าลืมนะครับนะเคยมีข้อสอบโอเน็ตนะครับ นะว่า ถ้าขึ้นต้น WH question เนี่ยตัวสุดท้ายลงเสียงสูงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะ เป็นเสียงธรรมดานะครับ What's your name คุณชื่ออะไรตอบว่า my name is นักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับอย่าใส่ชื่อครูอภินันท์นะอันนี้คือชื่อครูอภินันท์ How old are you นะครับก็ถามอายุของนักเรียนเองนะอย่าไปตอบอายุคุณครูนะครับคุณอายุเท่าไหร่คุณครูก็เลยตอบว่า I am 55 years old นะครับตอนนี้คุณครูอายุปีนี้คุณครูอายุ55นะครับ นักเรียนอย่าไปใส่ตัวเองอายุ55เข้าไปนะเดี๋ยวอาจารย์สอนประจำวิชาตกใจเลยนะครับ What class are you in นะครับ What class แปลว่าชั้นอะไรนะครับห้องเรียนอะไร ที่คุณอยู่ในนะครับถ้าแปลตามคำศัพท์นะแต่ถ้าแปลให้สวยแปลว่าคุณเรียนอยู่ระดับชั้นไหน นะครับก็ตอบว่า I am in นะครับก็ถามว่า are you in เราก็ต้องตอบ I am in นะครับนะตอบแบบนี้เลย คือฉันอยู่ในชั้นมัธยม ศึกษาปีที่1/1สมมตินะคุณครูสมมติถ้านักเรียนอยู่ม.1/2/3/4 ก็ใส่ลงไป ข้อ 4 นะครับ What's your favorite subject นะครับ วิชาที่ชื่นชอบที่สุดของคุณนะครับ คือวิชาอะไร เราก็ต้องใส่ว่า my นะครับ favorite subject is นะครับ คือนักเรียนถ้าตอบ English ก็คุณครูจะขอบคุณมากเลยนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูแล้วบอกว่า my favorite subject is science วิทยาศาสตร์ แต่ไม่เป็นไรนะครับนะ เป็นการตอบตามความเป็นจริงไม่ว่ากันคุณครูแซวนะครับนะ ว่าให้ตอบว่าภาษาอังกฤษ <laughs> วิชาภาษาอังกฤษ โอเคครับผมอันนี้นะครับนะ คุณครูคิดว่านะ คุณครูคิดว่านะครับ ลูกนะเพราะว่าคุณครูไม่เคยสอนหนังสือเล่มนี้นะลูกนะ ถึงครูถึงได้ตอบว่าอย่างนี้ นักเรียนอาจจะลอกอย่างนี้ก็ได้นะครับนะว่าเป็นการสนทนาระหว่าง A กับ B นะในข้อหนึ่งเนี่ยเขียนอย่างนี้นะครับ เขียนว่า What's your name A เป็นคนถามนะครับ B ก็เลยตอบว่า my name is นะครับ ใส่ชื่อนักเรียนเข้าไป แล้วก็ที่สองนะครับ A ถามว่า how old are you how old are you นะครับ B นักเรียนก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ I am อายุเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปนะครับข้อ3ก็เหมือนกันนะครับ A ก็เขียนว่า what class are you in นะครับ แล้วก็เขียน B นะครับ ตอบว่า I am in โอเคนะ จบนะครับข้อ 9A พอมาข้อ 9B นะครับเขาบอกว่า I ask ให้ถาม this question คำถามเหล่านี้ก็คือคำถาม1ถึง4เนี่ยนะครับนะ In your language ในภาษาของคุณ เดี๋ยวนะครับ คุณครูก็1 2 ข้อ 2 คุณครูยังไม่ได้เขียนนะครับนะคุณครูไปเขียนเอาข้อ 3 แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวแทรกข้อ 2 ให้นะครับนะ ข้อ 2 นะครับ How old are you นะครับ คุณอายุเท่าไหร่ How old are you เดี๋ยวถ้าถามอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ถามว่า how old are you ก็เดี๋ยวนะถามว่าคุณอายุเท่าไหร่เนี่ย เอาเป็นว่าใช้เหมือนกันเลยก็ได้นะลูกนะ เพราะว่าอายุเท่าไหร่นี่ก็จะถามอย่างนี้นะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยถามแบบอื่น How old are you นะครับนะ How old are you เหมือนเคยนะครับนะ โอเค ลอกตามนี้เลยเขียนคำแปลให้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าให้ถามคำถามเหล่านี้นะครับ ในสำนวนของคุณในภาษาของคุณนะครับนะเราก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับนะไม่ใช่ว่าเขียนภาษาของคุณคือเขียนภาษาไทยเลยไม่ใช่นะครับนะเขียนภาษาอังกฤษก่อน ก็นะครับนะข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่า what is your name ก็เป็นคำถามเหมือนกัน แต่คุณครูมาเขียนสมัยนะครับนะให้มันดูแปลกไปจากหนังสือนะครับนะก็คือเขียนใหม่เป็นว่า Could you please tell me your name นะครับ Could you please tell me your name นะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่า could แปลว่าสามารถหรือเป็นการขออนุญาตนะครับ you คุณ please แปลโปรด คุณโปรดกรุณา tell me บอกฉันหน่อยได้ไหม your name บอกชื่อของคุณให้ฉันทราบหน่อยได้ไหมนะครับ นี่คือคำแปล นะครับ ความจริงแล้วก็แปลว่าคุณชื่ออะไรนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณครูแปลให้ตามคำศัพท์นะครับนะ จะได้มีว่าplease แปลว่าโปรดกรุณานะครับ ข้อ 2 นี่ต้องใช้เหมือนเดิมนะครับนะ เพราะส่วนมากก็จะใช้แบบนี้นะครับ How old are you นะครับ คุณอายุเท่าไหร่ ส่วนข้อ 3 นะครับนะเขาถามว่า what class are you in เนี่ยคุณเรียนอยู่ระดับชั้นไหน เรามาเขียนใหม่ก็ได้นะครับนะข้อ 3 เนี่ย เขียนใหม่เป็น what class are you นะครับ studying now ก็ได้นะครับ เป็น present continuous tense ก็คือ ชั้นไหนนะครับที่คุณกำลังเรียนอยู่นะครับ you are studying now นะครับ ตอนนี้คุณเรียนอยู่ชั้นไหน นะครับ ตอนนี้คุณกำลังเรียนอยู่ระดับชั้นไหนนะครับ อย่างนี้ก็ได้ ส่วนข้อที่ 4 นะครับก็ถามว่าวิชาอะไรเป็นวิชาที่คุณชอบนะครับ เราก็เปลี่ยนสมัยก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็น what subject นะครับ what subject ก็แปลว่าวิชาอะไร do you like ที่คุณชอบนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันคุณชอบวิชาอะไร ก็แปลความหมายเดียวกัน ก็คือวิชาอะไรที่คุณชอบนะครับ นะเขาบอกว่าให้เขียนเป็นประโยคคำถามนะครับ นี่คุณครูก็ทำให้แล้วนะครับเป็น 4 นะครับ เปลี่ยนนี้ด้วยนะ เปลี่ยนก็3ก็4นี่ก็3นี่ก็4นะครับ เกือบลืมนะครับนะ โอเคนะครับนะ ถ้าลูกไม่เข้าใจก็ดูหลาย ๆ รอบนะครับ แล้วก็จะเข้าใจตามที่คุณครูอธิบายให้กระชับได้ใจความนะครับ ไปต่อนะครับ มีอีกไหมมีอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ 10 นั่นก็คือ writing การเขียนนะครับ เขาบอกว่าให้ complete คือจงทำให้สมบูรณ์นะครับ sentences ประโยคเหล่านี้ about yourself เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือเขาเขียนมาให้ I am นะครับ ให้ใส่ลงไป I am จุดจุดจุดอายุ ให้ใส่ my favorite subject is นะครับ วิชาที่ชอบคือวิชาอะไร ก็ 3 ประโยคเท่านั้นเอง นักเรียนก็เขียนใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับ I am นะครับ คุณครูใส่ชื่อคุณครูเข้าไป I am อภินันท์ดำศรีใหม่ I am 55 years old นะครับ นักเรียนจะไปใส่ชื่อจะไปใส่อายุของคุณครูเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับถ้านักเรียนใส่เป็น ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับนะ ถ้านักเรียนอายุ 12 ปีก็ I am 12 years old นะครับนะMy favorite subject is นะครับ วิชาที่ชื่นชอบที่สุดของฉันคือวิชาภาษาอังกฤษ ถ้านักเรียนชอบวิชาพละศึกษาก็ใส่เข้าไปนะครับนะ PE นะครับนะEP นะครับคือ education physical PE ใช่แล้ว <laughs> physical education นะครับ วิชาพละศึกษา แต่เขียนยากนะครับ เขียนวิชาภาษาอังกฤษดีกว่า เขียนง่ายดี โอเคนะครับนะก็เป็นอันว่า ลูกที่ขอมานะครับว่าให้คุณครูอภินันท์ทำหน้า 11 ได้หน่อยวันนี้คุณครูก็ทำขึ้นมาให้เป็นกรณีพิเศษนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูพอมีเวลานะครับนะถ้านักเรียนเขียนขอร้องเข้ามาคุณครูก็พอถ้าทำให้ได้คุณครูก็จะทำให้นะครับและบังเอิญคุณครูทำไว้ถึงหน้าที่ 10 พอดีหน้าที่ 11 ก็จะได้ต่อเนื่องเลย แต่เดี๋ยวไม่ใช่ว่านักเรียนขอมาให้นักเรียนให้คุณครูทำหน้าที่ 98 ให้หน่อย อย่างนี้ก็ยังนะครับนะคุณครูจะยังไม่ทำให้นะลูกนะเพราะคุณครูต้องรันนะครับหมายถึงว่าหน้า 11 หน้า 10 คุณครูทำไปเสร็จพอดีก็ต่อหน้า 11 เพราะถ้าไปทำหน้า 98 เลยเนี่ยกว่าจะได้ลงใน YouTube หน้ามันไม่เรียงกันนะลูกนะคงเข้าใจตามนี้นะครับ โอเคครับผมวันนี้คุณครูก็ขอจบการ บันทึกคลิปนะครับ แค่นี้นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในหน้าที่ 12 นะครับสวัสดีครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.